อัดยัง
เป็นปลาบึกครับ แต้มแรกครับ กายครับน่าจะมากินสายยูครับผมไอโลครับ แล้ว ไม่ให้เอาปลามาครับคลิป ครับเรือนแพฟิชชิ่งบางไทรก็มี ห้าแพครับผม ตอนนี้ก็เป็นแพหนึ่งครับ แล้วก็แพสอง แล้วก็แพสามครับ แพสี่อันนี้ที่ผมจะลงครับ ผม แล้วอันนู้นก็เป็นแพห้าครับผม ครับตอนนี้เราก็ลงเรือแล้วครับ เดี๋ยวต้อง ข้ามไปอีกฝั่งนะครับแพอยู่คนละฝั่งกับบ้านครับ ครับก็สวัสดีพี่ๆนะนะและผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม Tas Fishing นะครับ วันนี้ก็พามาตกปลา แพเหมือนเดิมครับผม เรือนแพฟิชชิ่งครับ บางไทรครับผม ก็มาครั้งแรกครับแพนี้ เดี๋ยวมาดูแพรอบๆกันครับผม ครับนะนะ อันนี้ก็เป็นข้างในแพนะครับผม ผมมาแพที่สี่ครับวันนี้ ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็เป็น รอบๆแพครับข้างหน้าแพ ก็ผักโล่งดีครับตอนนี้ อันนี้ก็ข้ามมาจากฝั่งนู้นเลยครับบ้านเจ้าของแพเขาจะอยู่ฝั่งนู้นเลยครับ อยู่ตรงแถวๆนู้น ขึ้นเรือมาครับเมื่อกี้ ก็เดี๋ยวมาดูห้องน้ำครับผม ห้องน้ำก็ประมาณนี้ ครับที่แพก็จะมี มีเตาให้ครับผม เตาถ่านให้ แล้วก็มี มีน้ำแข็งให้ครับมีน้ำแข็งให้สองถุง แล้วก็จะมีมีแก้วมี ช้อนมีถ้วยมีจานให้ครับผม แล้วอันนั้นก็เป็นเครื่องนอนครับ อันนี้ก็เป็นข้างหลังแพครับผม ก็ลงเบ็ดได้เลยครับข้างหลังแพ ที่แพก็ไม่มีน้ำประปาให้นะครับผม แต่ก็มีไฟ มีไฟเป็นไฟโซลาร์เซลล์ครับ ก็ ประมาณนี้ครับ ก็ชาร์จแบต โทรศัพท์ได้ครับ ก็มีไฟ ประมาณนี้ครับไฟข้างหน้า ก็เป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ครับ แพก็ ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับ แพก็เล็ก ก็น่า ลงเบ็ดได้อยู่ครับ น่าประมาณ สิบคันได้อยู่ครับ ข้างหน้าแพก็แพแพไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่รอบรอบข้างก็ลงได้หมดเลยนะครับ เพราะแพก็ จะออกมาจากริมฝั่งเยอะหน่อยครับ เหมือนอยู่กลางน้ำครับ ก็ตอนนี้ก็เวลาหกโมงแล้วครับ เดี๋ยวเราก็ไปเตรียมเบ็ดกันเลยครับผม ครับนะนะ ตอนนี้ก็ หกโมงห้าสิบแล้วครับ จะทุ่มแล้วครับ ก็ ลงเหยื่อไม้แรกเสร็จแล้วครับ ก็มีลง ประมาณสามคันครับวันนี้ แล้วก็ลง ขนมปังฟาร์มเฮาส์ไปสองคันครับ แล้วก็ที่เหลือเป็นตะกร้อครับ ตะกร้อก็มี สี่คันครับ แล้วก็คันเล็กอีกสี่คัน ก็เดี๋ยวมา เราลุ้นกันยาวๆครับคืนนี้ ก็ที่แพก็มี ลูกกุ้งขายอยู่นะครับ ก็ ตัวละหกบาทครับ สำหรับที่นี่ ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันครับ ยาวๆครับคืนนี้ ก็ขอบคุณพี่ๆน้าๆและผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ที่มารับชมคลิปนี้ ก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม ไปลุ้นกันเลยครับ แต้มแรกมาสวยเลยครับท่านนะ คิดว่าจะเงียบซะแล้ว เอาละครับนะนะแต้มแรกสายยูครับ อ๋อไซส์สวยอยู่ครับ แสงอาจจะน้อยหน่อยนะครับ ก็ลงลงเหยื่อไปเกือบชั่วโมงเหมือนกันครับแต้มนี้ สุดยอดครับ กำมังครับนะนะแต้มสองครับ กินข้างหลังแพครับ ยอดครับ ครับนะนะตอนนี้ก็ สามทุ่มสิบห้าครับ ก็เพิ่งได้มาสองแต้มอยู่เลยครับวันนี้ ก็ได้สายยูไปแต้มหนึ่งแล้วก็กำมังไปแต้มหนึ่งครับ ก็น้ำก็ยัง ลงอยู่ครับตอนนี้แล้วก็ ลงแบบไหลแรงด้วยครับ น้ำไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ก็เดี๋ยวมารอรอลุ้นกันยาวๆครับคืนนี้ แต้มสามมาครับนะนะ น้ำเพิ่งเดินครับผม ปลาม้าครับนะนะ ตัวเล็กครับ อ๋อเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนครับผม โกกอีกหนึ่งแต้มครับนะนะ ขออภัยเรื่องแสงด้วยนะครับผม พอดี ไฟแบตหมดครับผม ไม้หนึ่งแต้มครับนะนะตะโกกครับ อีกหนึ่งแต้มครับนะนะ ใสสวยครับแต้มนี้
Okay.
สวยเลย กำลังล้างหน้าเลยครับนะนะ ใส่ยูครับยามเช้าครับ ใส่สวยๆครับผม
Okay.
ยอดครับ
มันช่างเป็นเซ็นเซอร์บ่แม่นะ อัดยัง อยู่ไหม หืม
อะ
ยูน้อย
ใช่ไหม ไม่เหมือนลูกเหมือนลูกปลาอย่างนี้
ไม่ใส่ยู
ฮะ
ใส่ยูน้อย ไข่เค็มทอง
ยามเช้าครับนานา หกโมงสิบห้าแล้วครับ กินลูกกุ้งแล้ววันนี้เกี่ยวลูกกุ้งไว้ครับคันนี้ ครับนานะตอนนี้ก็ หกโมงครึ่งแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะ เก็บเบ็ดแล้วก็มาดูผลงานรวมทั้งหมดนะครับผม เดี๋ยวขอตัวไปเก็บเบ็ดก่อนครับผม ครับนะนะเดี๋ยวเราก็ไปดูผลงานรวมกันนะครับ วันนี้ ครับผลงานรวมเราก็ประมาณนี้ครับวันนี้ ก็มีสายยู สามตัวครับมีตัวเล็กตัวหนึ่งแล้วก็ตะโกก สามตัวครับ แล้วก็ปลามา ปลามาเล็กแล้วก็ปลากระมังครับผม ครับสำหรับ เมื่อคืน เรือนแพฟิชชิ่งครับบางทรายก็ น้ำ ไม่ดีเท่าไหร่ครับเมื่อคืนน้ำลง เกือบทั้งคืนเลยนะครับก็มาเริ่มขึ้นตอนตีสองประมาณตีสองกว่าๆครับ ก็ ปลาก็เลยเงียบๆหน่อยครับผม ขอขอบคุณพี่ๆน้าๆและผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ที่มารับชมคลิปนี้ ก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม ก็ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปที่ไหนก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้รับการแจ้งเตือนครับผม ก็สำหรับวันนี้ ก็สวัสดีครับผม